เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับที่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Honda Civic Dimension ปี 05 ครับ สภาพกิ๊บกิ๊บเลย เหมือนใหม่เจ้าของดูแลอย่างดี สมบูรณ์มากๆ เครื่องดีนะครับ ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบาย ช่วงล่างแน่น สีสันสวย 90% ได้ครับ สีสวยสีเต็ม บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดสมบูรณ์เช่นกัน ไม่โทรมแอร์เย็นเจี๊ยบ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วย ห้องเครื่องสวยๆเลยทีเดียว ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวย ให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆ เครื่อง VTEC นะครับ คันนี้เครื่อง VTEC เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ